สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
พี่แอนเปิดประตูใหม่ได้ไหมครับผม เปิดประตูใหม่ แล้วก็สวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้นะครับ บ้านแอนอรดีอะไรก็ว่าไปบ้านนี้มีอยู่กันกี่คนครับพี่ครับ
เริ่มต้นอันนี้ก่อน สวัสดี
เอา3 4
สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน แอนแฟนคลับ
อุ้ย
ก็
เดี๋ยวเราดูบ้านเลขที่ก่อนนะครับ
นะคะ ไม่ดู
588/216ครับพี่
เชิญค่ะเดี๋ยวพาเข้ามาดูบ้าน
ครับ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ ถ้าในตัวบ้านอ่ะก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจบ้านอยู่นะคะแต่ว่าก็มีเล็กๆน้อยๆที่ยังจะต้องแก้
อ๋อวันนี้มาตรวจบ้าน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นการนัดตรวจครั้งที่สองแล้ว
เข้าหน้าบ้านได้ไหมครับพี่ ผมถือผมไม่ชอบเข้าหลังบ้านครับ
ลองดูก่อนนะคะว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่านะคะ
ถ้าเปิดไม่ได้พี่ก็ต้องเข้าไปเปิดหลังบ้านมาเปิดหน้าบ้านให้ผมนะครับ โอเค
ค่ะเจ้าของรายการจะเยอะนิดนึง
<laughs> ใส่ เปิดไ่ได้ โอ้บ่ได้เข่าพอดี เดี๋ยวเข้าข้างหลังก็ได้ครับพี่โอ้เดี๋ยวพี่ เจ้าของบ้านเป็นศิลปินเนาะเรา
ประตูสิพังก่อน
พี่ เข้ามาเถอะจริง
ใส่เกิบเข้ามาได้ไหมครับ
ใช่ค่ะนั่นเปิดได้เลย
เอาเปิดได้แล้วเอาไปเข้าใหม่ครับผมไปเข้าใหม่เปิดใหม่นะครับผมเปิดให้ทางรายการของเราใหม่นะครับ เปิดใหม่นะครับพี่โอ้ยจ้าเอ จ้าเอ ใส่เกิบได้อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ เชิญนะคะ
โอ้โห ดูกว้างมากเลยนะครับ
72 ตาราง กับพื้นที่บ้านของเรานะคะ
มีห้องว่างไหมครับพี่
นี่ค่ะ
ห้องไหนครับ
อันนี้พี่แต่นะคะ
ห้องว่าอันนี้เป็นแดนเอบีใช่ไหมครับ
FC ของเรา
โอ้โห ห้องโอ้ยห้องว่างไหม
พี่สนใจไหมคะ
พี่ ทำไมพูดกับพิธีกรรายการแบบนี้ครับ
หรอมันไม่ได้ทำ